ต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเราไปฝืนเขามากกว่านี้เราก็ เขาก็ทำลายข้าวของมีอันเป็นไปเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ต้องฝืนกฎธรรมชาติ กฎธรรมชาติ ของเขานะ
แว่วะเค้นได้นี่ งัดอยู่ที
เขาฝืนกฎธรรมชาตินี่นะเขาแสดงอย่างนี้เลย เขาเป็นอะไรผมไม่รู้เหมือนกัน
กู จากหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆนะครับพลายยอดรัก อันนี้แค่5 วัน แค่5 วันปฏิกิริยา ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็วันนี้ มาอัปเดตอาการตกมันของพลายยอดรักครับได้ข่าวว่าพลายยอดรักตกมันนะครับ มาอัปเดตให้ FC ได้ดูนะครับ
ตกมันไปทางแต่ผมตกมันยังไม่ได้
นมัสการครับผม
สวัสดีจุกะ
เอา สาธุเอาของฝาก ไม่ใช่ของฝาก
สาธุสาธุ นามนะ
<laughs> นำมานะครับผมโทษทีครับโอ้ใช้คำไม่สุภาพเลย
นามปนะนามปนะ เที่ยวไหนมาเนี่ยแต่งตัวสะเบิ่มเลย ฮะ
โอ้ไปธุระนิดหน่อยครับ
วัยรุ่นเนาะ
หลวงพี่ครับ
มากับวัยรุ่นอย่างนี้ครับ
โอ้ตกมันแรงเหมือนกันตอนนี้
คนกระโดดไป
บุดบึ้นบ่
จะบุญเลยรถใส่
มองแล้ว
ว่าน่าบุญแล้วละ รถใส่บางไง
แล้วสู้ไอ้ดิร้อยที
อย่าสิปี
ค่อนข้าง เป็นไงครับ
เขาใกล้ไม่ได้เลย
ตกมันนี่
กระโดดใส่2 วันแล้ว นี่ก็ไม่ใช่ตั้งท่าจะกระโดดใส่กู ก็แสดงปฏิกิริยา ต้องมือกับบังคับปิ้วมาตาบ
ขอยนด้วยนะ โอ้ทำไงจะไกลคอกรายได้ดิ
กินกำลังให้น้ำกินได้เมื่อวานไม่ได้กินน้ำใส่ยางขาดหมด
ดึงสายยางอีก
จุดใส่ให้ก็จับสายยางได้ครับ หมุนหมุนหมุนใครจะดึงออกกับ
โอ้ แรง
แรงเขาเนาะหมุนแสงงามมันก็มาหมดทั้งพวง
ใช่ครับ แ
ขาดเป็นท่อน2-3 ท่อนวะได้เศษมันมา
รงช้างนี่แรงมากนะครับ ปกติเขาตกมันนี่นิสัยจะอย่างนี้เลยเหรอครับ
อย่างนี้เลย
ก็ออกนี่ก็เริ่มเลย โอ้
แต่ยิ่งตอนออกในอันตราย
แต่ช่วงตกมันนี่ก็
เคยเข้าใกล้ได้แล้ว
นานยังครับนี่
ฮะ
ไม่ทุกปีเลยเหรอครับ
ปีเลยตก3 ปีนี้แล้วนี่แต่ปีนี้ตกเร็วหน่อย สมบูรณ์
แสดงว่าปลายฝนต้นหนาวของลุงพี่จริงๆเนาะ
ใช่ใช่ ผมพอแล้ว ได้เขาไปปีนต้นไม้ผมแสดงหนังดูต้นไม้โอ้วิวสวยเนาะต้นไม้แถวนั้นนะ โอ้รู้จักทำมาหากินนะเราเนี่ย
ลุง
ฮะ ไปเอาต้นไปใช้ต้นไม้มาเลยเหรอ โรยเนาะแย่ โอ้ดูอุบไหนรถใช่ต้องปีนให้อุบ
บ่หรอ
ลางแล้วนะตรงนี้
โอ้อาจารย์มาว่าโรเซอร์กับโรเซอร์อยู่มั้ง สู้อ่อแต่แล้วเนาะ
ฮะ
สู้อ่อที
ฮะ
ฮะ
มันสูนี่สิ
อู้ออกแรงเหมือนกันนะครับนี่ออกลึงด้วยนะครับนี่ใช่ไหม
ออกลงเลย2 วันที่2ก็ออก
ออกลึงครับ นี่วันที่เท่าไหร่แล้วครับนี่ออกดิ
5 วันนี้เล่น
5 วันนี้อู้ออกลึงด้วยนะครับดูขาหลังครับเปียกหมดเลย คือเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับ
ว่าโซ่ตึงนี้ไม่เป็นไรหรอก
เจ็บขา
มันกระโดดไม่ค่อยเร่งถ้ามันถอยนั้น
โอ้
มันกระโดดจนเมื่อยแล้ววันนี้นี่รถวิ่งผ่านมัน เมื่อยแล้ววะ
คือวันนี้มานี่ เขาเรียกว่าสภาพร่างกายของเขาไม่เหมือนเดิมนะครับ ค่อนข้างจะ พูดตรงๆเลยคือดุหน่อย
ดูเลย
ดุเลยใช่ไหมครับลุง
เป็นหน้ามือแล้วเป็นหลังมือเลย
ครับไม่เหมือน
เป็นสัตว์ เดรัจฉานไปเลย
วันนั้นที่ผมเคยมาถ่ายตอนแรกๆครับเขาจะดูนิ่งๆครับ แต่ว่าวันนี้นี่คนละเชือกเลยนะครับนี่ ดูรอยเขา แทงดินสิครับนั่นพรุนหมดเลยนะครับ
โอ้หมดแล้ว
อ้อมหมดเลยครับ ค่อนข้างจะ ใช้ได้เลยไหมหลวงพี่
ใช่ได้ใช่ได้
ได้ข่าวว่าวันนั้นแสดงหนังด้วยเหรอครับ
แสดงหนังก็แสดงบทบาทผู้ร้ายตะปูง
เป็นไงครับ เป็นเพราะอะไรครับ
ว่าเขาจะตกมันละมั้งจะไปผสมพันธุ์
ครับ
แล้วก็ อะไรนะ ผสมพันธุ์ได้แล้วนะปั๊มได้แล้วครั้งหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ตอนเช้าจะเอาผสมพันธุ์อีก
ครับ
ใส่โซ่มาด้วย วิ่งไปเลยหนุนรถไฟอยู่นั่นแหละ วิ่งไปชน
นี่ครับรถใส
หลวงพี่ก็วิ่งโอ้มมานี่เอาไปโซ่มัด เลยต้นไม้นี่
โอ้โห
พัน
นี่คือล้อรถใสนะครับนี่ อันนี้คือเขาแทงตรงนี้แหละครับ
เห็นอย่างนี้ไปนู่น
นู่นไกลๆนู่นนะ โอ
มันตก้หายลอยหมดแล้ว
ครับผม
หายหลักฐาน
คือรถสายนี่พังเหลือแต่ล้อล้อก็ลำบิดลำเบี้ยวหมดเลยนะครับดูครับ
ซื้อรถไฟยังไม่ได้
อันนี้คือสภาพรถสายนะครับ โอ้ สุดยอดเลยจริงพลายยอดรักนี่
รอเนาะ
รูปรอรูป
รอใจต้องรอด้วยใจนักเลง
คนรูปรอนี่ทำอะไรน่าเกลียดไหมหลวงพี่
โอ้รอหายิงคนชอบดู
<laughs>
ติดตามเยอะ
ยิ่งคนชอบนะหลวงพี่
ชอบ ชอบ
ก็ดีนะที่เขาเตือนไว้ก่อนเนาะ
ดีแล้วไม่เป็นอะไร
ครับผม เขาเตือนไว้ก่อนนะครับนี่
ไม่เป็น พระครูประกรรมคุ้มครองวัดป่าเจียง
ดีนะ ครับผม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวนี้ถูกหมดแล้ว ช่วย ปกป้องรักษาเขาก็ไม่อยากตกมาเนาะธรรมชาติก็สร้างมา
ครับ
มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องหลีกเลี่ยงให้ พูดง่ายๆมนุษย์เรานี่แหละที่ ไปแหกกฎของธรรมชาติของสัตว์เขาเองคือเรา เอาเขามาเลี้ยง
ครับ
มันเป็นสัตว์เลี้ยงเรารู้พื้นฐานว่าสัตว์เลี้ยงนี้ เขาต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเราไปฝืนเขามากกว่านี้เราก็ เขาก็ทำลายข้าวของมีอันเป็นไปเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เราก็ต้องฝืนกฎธรรมชาติ กฎธรรมชาติ ของเขานะ
แว่วะเค้นได้นี่ งัดอยู่ที
เขาฝืนกฎธรรมชาตินี่เนี่ยเขาแสดงอย่างนี้เลย เขาไปอะไรผมไม่รู้เหมือนกัน
กู จากหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆนะครับพายอดรัก อันนี้แค่5 วัน แค่5 วันปฏิกิริยา จะขนาดนี้แล้วนานๆจะขนาดไหนครับ
นานๆเนี่ยมันหมดแรงวะธรรมชาติก็สร้างมา เรื่องของเขาอย่าไปว่าเขาเลย
ก็เป็นนิสัยของเขาด้วยครับคือง่ายๆคือช้างเขาตกมันครับ
คือเป็นนิสัยของ เขาไม่รู้รับรู้อะไรแล้ว
เขาไม่รับรู้ครับตอนนี้เขาบ้าแล้วครับ
เขาบ้าแล้ว
คือควาน
คือว่าพูดง่ายๆคนเราไปฝืนธรรมชาติ
ใช่ครับ
เราก็ต้อง safety ไว้เนาะถ้าเราไปเป็นแบบ
ครับ
เหมือนช้างตัวเมียทุกวันก็ไม่ได้เป็นช้างตัวผู้
ใช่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 ครับ
เราก็ต้อง safety แบบว่าเราก็อยู่บริเวณท่องเที่ยวหรือแหล่งชุมชน
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรมาก็ไม่มีเงินขายนาขายที่ก็ไม่พอใช้หนี้เขาหรอก ถ้าใจไม่รักจริงเนาะโยมไหม
ใช่ครับ คือเราต้อง
นี่แหละ
อยู่ในพื้นฐาน ของความระมัดระวังด้วย
ถ้าคนไม่รักจริงนี่ ใจถอยเลยเลย
เราต้องเอาความปลอดภัยด้วยใช่ไหมน้องพี่
เอาความปลอดภัยมาก่อน
อันดับหนึ่งเลยเนาะ
อันดับหนึ่งคือถูกต้องที่สุด
ครับผม
เราอย่าไปว่าเราทารุณกรรมสัตว์นั้นไม่ใช่คิด
ใช่ใช่ครับ
แล้วไม่ใช่ว่าเขาตกมัน
คือบท
แค่ครั้งเดียวเนาะ
เขาตกทุกปี
ทุกปีอ่ะ
ครับผม
เพราะเขาอายุได้แล้วไง
คือบทเขาดีเขาก็ดี
บทเขาดีก็ดีเวลาทุกเชือกเลย
ครับ ครับบทเขาดีเขาก็ดีนะครับ
ไม่ว่าแต่ ตัวไหนก็เหมือนกันแหละเนาะ
ครับ
ทุกตัวมีประวัติทุกตัวแต่มันก็แตกต่างกันอุปนิสัย
ไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกันจะ
บางเชือกก็
บางเชือกก็ดีจน
นิสัยดี
เจ้าของตายใจ
ครับ
พอจุดจบของเจ้าของก็ เดสมอลเล่
ผมรอหลบอยู่นะครับนี่
นี่ ถ้าหลุดมานี่หลวงพี่วิ่งไม่ออกแล้วหลวงพี่นั่งนี่
อย่าพูดอย่างนั้นสิหลวงพี่โซ่ดีอยู่เนาะ
พูดถึงอะเนาะก็เผื่อไว้บ้าง
ก็ถอยออกมาครับถอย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 เราออกห่างๆดีกว่า
โอ้
ซูมเอาก็ได้ครับ
ฮะ
เราซูมเอาก็ได้ครับซูมได้อยู่
มันปวดเอวนี่มันยืนนานไม่ได้ นั่งบ้างอะไรบ้าง
แสดงว่าเข้าไม่ได้เลย
ธรรมดา
เข้าไม่ได้เลยนะ
เข้าไปก็เป็นเยอะนะฮะ
โอ้ อย่าเข้าเลยดีที่สุดแล้วครับ
กระโดด ไม่ทันหรอก
เดี๋ยววันไหน
แล้วจะเข้าได้ยังไงก็ดูสถานการณ์ขนาดอยู่ตรงนี้ก็ยังกระดาษเด็ด
อยู่ไกลขนาดนี้ยังมีปฏิกิริยาคือโอ้
เราเอาหัวก็ค้ำไม่ได้ขาหลังก็เร็วด้วย ข้างหน้าไม่มากข้างหลังก็มา
อย่างนั้นอีก
อย่างนั้นทุกอย่างหาง
ครบแสดงว่าครบเครื่อง
ก็ตี ครบเครื่อง
โอ
นี่ไม่ค่อยกินหญ้าด้วย
้
แต่ตกมัน โยนไปก็ไม่ค่อยกินหรอก นี่มันต้นปกติ
ออกแรงมากเลยนะครับนี่
ไม่กินอันนี้ไม่ค่อย ฮะ
ออกแรงครับหลวงพี่
ยิ่งคนมาดูยิ่งอกน้ำมันคา มาจูเขา ดูตาเขาเนี่ยจะกินตับเราได้แล้ว
ตาเขานี่ไม่เป็นมิตรเลยนะครับนี่ตาเขานี่แบบจ้องเขม็งเลยนะครับ
ในการลอกโลกของเขา
ผมก็เตรียมตัววิ่งเหมือนกันนะ
วิ่งไปไหน ไม่มีคารถลกวิ่งเร็วๆเลย แล้วก็นี่แหละประสบการณ์ ควานช้างวิธีคนเลี้ยงช้าง
ครับผมจริงๆเลยครับ
จริงๆเนี่ยทำไมถึงใส่โซ่ช้าง
อันหนึ่งรูดแล้วพี่นี่ทอยหนึ่งรูดเลยนี่
รู้เลย
ฮะ
รู้เลย
ไม่บอ
อย่าหดหมดจี้
บจีจูเลย
ไม่จูเลย
โอ้ตาเขานี่ดุมากเลยนะครับนี่
ไอ้ใจยังทุก เนี่ยต่อสู้เนี่ยบุญเนี่ยสู้เริ่มมาลัดยิงนี่
ปันเจฮะ
ฮะ
ปันเจฮะ
เฮ้ยยังไปนี่อ้าแล้วจะอ้าแล้ว
ตีเลย ถ้าปันเจซาซูไม่ได้ช่วยเฮ้ยตีเลยเอามาตีช่วยบุญใช่ไหม
ไอ้หมอตรงไอ้อ้ายิงเก่งนี่
อาแท้ๆเลยถ้าสภาพนี้แล้ว ป้าบอกไอ้ปัจจัย
แต่ก็ไอ้ ก็โดเด้กี่
โอ้โห รูไหลเป็นก๊อกเลยครับ ดูลึงล่างทีครับ
นี่
ป้องป้องป้องเลย ผมบอกแล้วเขา ผมมาวันนั้นทำไมมันแปลกๆตอนสุดท้ายที่ผมมานะ เหมือนเขา เห็นหลวงพี่บอกว่า แทงต้นไม้แทงต้นไม้ใช่ไหม
แทงต้นไม้
ครับผมหลังจากวันนั้นมานี่โอ้
ชอบทำอะไรใส่หลายรอบแล้วหลวงพี่ไม่เคยปล่อยโซ่เมื่อก่อนหลวงพี่จะปล่อยกินหญ้า
แล้ว
เอาวัดปล่อยโซ่ไม่ได้มีโซ่ติดขาหรอก
อ๋อ ครับ
ไม่มีตะโซ่ปลอก
ครับ
ปล่อยได้หลวงพี่เข้าใจเลย
ครับ
ถ้าเตือนครั้งแรกเราหลวงพี่รู้เลยต้องใส่โซ่กระจับ
คือเรารู้ใจเขาแล้ว
รู้แล้วอยู่ด้วยกันแต่หลวงพี่ก็ยังประมาทอยู่แต่หลวงพี่ไม่เคยพูดไม่เคยด่าเขาด้วย
รู้แล้วครับอยู่ด้วยกันมานะ
อยู่เฉย เอาหูไปนะนัดแทงอยู่ตรงนี้นี่ หลวงพี่ไม่ได้เอาหูไปนะ เพราะถ้าเขาแทงอย่างนี้หลวงพี่ก็ เรียกมา หลวงพี่ก็ดึงโซ่มาก็ถึงงั้นก็ หลวงพี่ก็เอากล้วยเอาอ้อยโยนให้กินหลวงพี่ก็
อ๋อ
พอหลวงพี่เดินออกมาถึงนี่เขาก็แทงดินอย่างนี้เลย
แทงใช้เลย
แทงใส่ แล้วก็แล้วแต่เขา
ดูสภาพสิครับสภาพรถใส ดูนี่คือล้อนะครับ
ไม่มียานพาหนะใช้งานเลย หลวงพี่ไม่มี ยานพาหนะใช้งานหรอก ดีเรามีสับปะรดเขาให้กิน
ครับ ยับหมดเลยครับรถใส
เลย
ก็วันนี้มาอัปเดตอาการของพลายยอดรักครับตกมันมา5 วันแล้ว
หกกับมันสั้นก็มีด้ามหกไหมมาฝากนี่
มีครับ
ยาวๆเด้อ
มีครับ
อันนี้วันนี้หลวงพี่เกือบตายนี่ตรงนี้นี่ วันแรกไม่กระโดดใส่
ครับ
วันที่สอง หลวงพี่ก็โยนอยู่ตรงนั้นแหละนี่
ครับ
เกือบถึงด้ามหกไม่ถึงเนาะ โว้ยวิดนิดเดียว
เกือบโดน
สวน มาอย่างงี้ทั้งสับปะรดทั้ง ปลายงวง
เกือบโดน
เกือบโดน ทองไปถึงช้างเนาะ มันสั้นนี่ โยนตรงนั้นเลยเนี่ยเลยเท่านี้ไปนี่ วางมุน
คือ ไอ้ตั้งใจของเราคือไม่ได้เข้าไปดูเฉยๆโยน
พอสับปะรดไปโยนเมื่อก่อนจะโยนตรงนั้นนั่น
ครับผม
โยนตรงเสานี้นี่
ครับ
พอดีมันกินไม่ถึงแล้วไปโยนมันไม่กระโดดใส่
อืม
รู้แล้วมันจะกระโดดใส่ตั้งหกไปมันไม่ถึง มันจะถึงเราก่อนลุกโป๊กอย่างนี้นี่ หกมันสั้น
อ๋อ
มันกินน้ำเหมือนกันแหละ มันจะกินเสร็จเนี่ยปั๊บมันจะฟ้าปั๊บมันก็ใส่ มันเป็นอย่างนั้นนะ
ครับผม ก็ เดี๋ยว ประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ FC ได้ดูอีกนะครับ
ตอนเช้าเช้ากับตอนเย็น
ครับผม
แต่กลางวันนี้ไม่เท่าไร
ครับผม
เช้าเช้านี้พ้นหมดรถวิ่งเสะไม่ได้แล้ว
กระโดดอย่างเดียว
ถ้ากระโดดตูดขึ้นฟ้า เป็นลุ่มหมดแล้ว
ครับผมก็สำหรับ
ไม่ใช่วันนี้ก็20 ครั้งแล้วโว้แทงดิน
พลุนมาแล้วครับ
พ้นหมดแล้ว
พลุนหมดแล้วครับ ก็วันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามเดี๋ยวเทปหน้าเนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ FC
แล้วแต่โยมไหม
ได้ดูนะครับ ดูครับ
ลงอาตมาก็ไม่รู้หรอกก็เป็น
ดูเขามองผมครับ
เขาให้เขาไปหามานี่เลยโยมไม้มาหาหน่อย
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับนมัสการครับหลวงพี่
เจริญพรอย่าลืม
สวัสดีครับ
ฝากไอ้นั้นด้วย
ดำฮอก
ดำหก
ครับผมครับผมสวัสดีครับพายรัก